ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ากลุ่มแนวทางตัวเลขของหมอแมนนะครับ วันนี้ท่านสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับ โดยที่แอดไลน์มาที่ไลน์นี้แล้วก็แจ้งว่าขอเข้ากลุ่มฟรี เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้ท่านสมัครเข้ากลุ่มนะครับ และสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกในการสมัครโน่นนี่นั่นนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งได้ครับ ชื่อว่ากลุ่มเฮฮาภาษาหวย กลุ่มนี้จะมีค่าใช้จ่าย 555 บาทครับ โอนตาม QR Code นี้แล้วแอดไลน์มา ส่งสลิปมาให้หมอแมนนะครับ แล้วหมอแมนจะส่งคำเชิญเข้ากลุ่มให้นะครับ และไม่ว่าท่านจะเข้ากลุ่มไหนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์แบบเดียวกันทุกประการเลยครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขนะครับ พบกันเช่นเคยครับ กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ ในส่วนของงวดวันที่1นะที่ผ่านมานะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับนะก็เลขที่หมอแมนให้ไปก็คือ 356 นะครับ เป็นชุดหลักนะครับ 356 นะครับ แล้วก็จะมีชุดแผงที่ให้ไปอีกก็คือ 824 นะครับ แล้วก็มีติ่ง ระวัง 9 ไว้นิดหนึ่งวงเล็บเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่านะครับตัว ดาวย้ายเนี่ยนะครับเลือกเป็นดาวศุกร์ แล้วก็เขาสามารถแผงได้เป็นเลข4นะครับเลข6แผงได้เป็นเลข4แล้วก็เป็นเลข9ได้ด้วยนะครับก็เลยติ่งไว้นิดนึงอ่ะระวังไว้นะระวัง9นะครับเผื่อว่า ท่านใดเนี่ยที่มีทุนทรัพย์นะครับสามารถบริหารจัดการได้เนาะแล้วก็อาจจะชอบเลข9อะไรเงี้ยก็ให้ลุ้นกันไปนะครับปรากฏว่าก็มาในส่วนของนะเลขด้านบนก่อนนะครับด้านบนก็คือ65นะครับเท่ากับว่าชุดหลักเนี่ยที่ให้ไป356เนี่ยเข้าเลยนะครับเข้าเลยนะ ไม่ต้องแผงต้องแปลงอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแผงที่มันมีเลข9เนี่ยปรากฏว่าไปจับกับเลข5ก็ได้59 59นี่ก็กลายไปว่าเข้าเนี่ยด้านล่างด้วยครับก็คือเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับกลายเป็นว่าเลขยามนำโชคงวดที่ผ่านมาเนี่ยมาทั้งด้านเหนือและด้านใต้ <laughs> นะครับมาทั้งบนล่างๆนะครับโอ้ก็ใช้ได้นะครับนะก็ตามนั้นนะครับส่วนใครบอกว่าโอ้โหมันพอแผงแล้วเลขมันเยอะอะไรเงี้ยตามไม่หมดอะไรเงี้ยก็ อ่ะแล้วแต่ดุลพินิจและวิจารณญาณของแต่ละท่านก็แล้วกันนะครับไม่ว่ากันเราเรียกว่าอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละบุคคลนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ เลขของงวด ที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะไปเข้าแบบเลขดาวเด่นจากราศีอย่างเงี้ยก็เข้า65กับ59เหมือนกันนะครับแล้วก็เลขราศีกุมนะครับราศีกุมก็ไปเข้าเลข59นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับเลขที่เข้านะครับก็จะว่าไปแล้วนะครับก็เลขก็เข้าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับ <laughs> นะก็น้อยไปนิดนึงนะฮะเอาละครับเข้าสู่นะครับเนื้อหาของเรากับถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่16นะครับตุลาคมนะ2567นะครับนะในวันนั้นนะครับก็ตรงกับวันพุธนะครับนะคือวันที่16ตุลาคมเนี่ยนะตรงกับวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยเราแทนด้วยเลข4นะครับแล้วก็ถ้าท่านจะแผลงนะครับ ก็แผลงเป็นเลข6นะครับหรือจริงๆใครจะแผลงเป็นแบบเลข7อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า ถ้าแผลงตามหลักการคู่ธาตุเนี่ยจะแผลงได้เลข6นะครับแต่ว่าถ้าแผลงตามหลักการเหมือนการเขียนคล้ายกันก็4แผลงเป็น7อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับความสะดวกของแต่ละท่านนะครับแต่ถ้าเกิดตาม ในสูตรของหมอแมนเนี่ยเน้นการแผลงเป็นเลขคู่ธาตุนะครับนะก็เพราะนั้นเนี่ยเลข4เนี่ยวันพุธนะเลข4แผลงเป็นเลข6ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของยามนะครับยามที่สลากออกเนี่ยปรากฏว่าไปออกในยามศุกร์นะครับหรือว่ายามสุกระนะยามศุกร์หรือยามสุกระเนี่ยนะครับเป็นยามศุกร์ตัวกลางนะครับถ้าในช่วง 3:30 ถึง 4 โมงเนาะเป็นยามศุกร์ตัวกลางซึ่ง ก็ไม่ใช่ยามที่ดีหรือยามมงคลสักเท่าไหร่นะครับในวิชายามเนี่ยยามดีของยามศุกร์เนี่ยจะไปตกอยู่ที่ยามศุกร์ตัวสุดท้ายก็คือช่วงประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับถึง 4 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันทุกครั้งที่ ยามเนี่ยออกยามที่เป็นมงคลนะครับเลขก็มีสิทธิ์จะมาเนาะถ้าเกิดว่าออกยามที่ไม่เป็นมงคลเนี่ยบางทีอาจจะมาเลขแผงของเขานะครับแต่นะครับคราวที่แล้วนะครับก็ยามที่สลากออกเนี่ยออกยามพฤหัสนะแล้วเป็นยามพฤหัสตัวกลางซึ่งไม่ใช่ยามดีแต่ปรากฏว่าเลขของวันพฤหัสยามพฤหัสเนี่ยก็คือเลข5เนี่ยมาทั้งด้านล่างและด้านบนเลยนะครับคือเลข5นะเพราะนั้นเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับคือเรื่องยามเนี่ยเราเอาไว้พยากรณ์ สถานการณ์หรือดวงชะตาอะไรต่างๆแต่ว่าในส่วนของตัวเลขแล้วเนี่ยหมอแมนคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะมาได้ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของยามศุกร์หรือว่ายามศุกร์กระเนี่ยก็คือเลข6นะและถ้าท่านจะแผลงตรงนี้แหละนะครับท่านสามารถที่จะแผลงเป็นเลข4หรือว่าแผลงเป็นเลข9ได้นะครับเลข6นะครับท่านสามารถแผลงเป็น4หรือแผลงเป็น9ได้นะครับถ้าแผลงเป็น4คือหลักการคู่ธาตุดาวนะครับ ถ้าแผลงเป็น9คือหลักการการเขียนคล้ายกัน <laughs> เหมือนมันเป็นตัวเดียวกันนะครับเหมือนตัวเดียวกันนะแต่แค่กลับหัวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบอาจจะชอบเลข6หรือว่าชอบเลข9ชอบเลข4ก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ครับมาในส่วนของเลขดาวย้ายนะครับเลขดาวย้ายเนี่ยโอ้โหก็เป็นอะไรที่แบบ ดาวย้ายหลายดวง พอสมควรเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงแบบต้นเดือนเนาะต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนก็วันที่6ตุลาคมเนี่ยดาวพุธเนี่ยยกย้ายละนะครับดาวพุธยกย้ายนะจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลนะครับย้ายวันที่6ตุลานะครับคราวนี้เนี่ยถัดมาอีกหน่อยนะครับถัดมาอีกหน่อยเนี่ยก็ เป็น ดาวศุกร์นะครับดาวพระเกตก่อนนะครับดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตย้ายวันที่9ตุลาคมนะครับโอ้โหนะดาวพระเกตนี่คือเลข9แล้วก็ย้ายวันที่9ด้วยนะ นะครับก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปดีกว่านะครับว่าดาวพระเกตย้ายเนาะเป็นยังไงเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาอีกนะครับก็คือวันที่16นะครับดาวศุกร์ยกย้าย <laughs> นะครับดาวศุกร์ยกย้ายนะครับ หลายคนก็อยากบอกโอ้ยอย่างนี้ก็ต้องเลือกดาวศุกร์แล้วล่ะเพราะยกย้ายวันที่16ใช่ไหมแต่ดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายนะก็คือช่วงประมาณ7โมงนะ ย้ายนะครับคราวนี้ก็คิดว่าโอ้โหมันน่าจะไอเดียล่ะน่าจะต้องเลือกดาวศุกร์แล้วล่ะเนาะจริงๆแล้วก็แอบแบบทดดาวศุกร์ไว้แล้วเลข6แล้วคราวนี้นะครับโอ้โหหลายๆคนคงจะบอกว่าโอ้อย่างนี้มันก็ต้องดาวศุกร์แล้วสิมันก็ต้องเลข6แล้วสินะครับเพราะว่าย้ายเนี่ย ย้ายวันแบบสลากออกเลยนะก็คือย้าย16ตุลาคมเลยนะครับเพราะย้ายตอนเช้า นะครับจากนี้นะครับหมอแมนก็มองนะว่าโอ้โห เลขวันเนี่ยนะเลขวันก็เป็นเลข4แผงแล้วก็แผงเป็นเลข6อีกนะครับเลขยามนะครับไปตกยามศุกร์อีกก็คือเลข6อีกนะครับโอ้โหแล้วดาวย้ายนี่จะเอาเลข6ไปอีก <laughs> นะครับใช่ไหมดาวย้ายจะเป็นดาวศุกร์อีกเลข6ไปอีกนะครับสงสัยมีเบิ้ลมีหามนะครับนะจริงๆแล้วถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับ3งวดที่ผ่านมานะครับมีทั้ง606นะครับ มีทั้ง6 62นะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี้665นะครับเลข6มา ในตำแหน่ง3ตัวบนน่ะมีเลข6 2ตัวเนี่ย3งวดติดแล้วนะครับโอ้โหนะครับก็เป็นไปได้นะแต่หมอแมนคิดว่ามันโอ้โหเลขมันซ้ำมันเกินไปนะครับมันไม่ได้ลุ้นตัวอื่นเลยนะครับก็เลยลองถอยไปดูนะครับว่ามีดาวอะไร ย้ายอีกไหมปรากฏว่ามันก็มีดาวจันทร์นะครับที่ย้ายวันที่15นะครับดาวจันทร์เนี่ยย้ายวันที่15นะครับย้ายจากราศีกุมเนี่ยเข้าสู่ราศีมีนในเวลาเนี่ยประมาณ บ่าย 2:36 น.นะครับคราวนี้อย่างที่เคยบอกนะครับสำหรับดาวจันทร์เนี่ยถ้าเขามีการยกย้ายนะครับนะซึ่งเขามีการยกย้ายทุกๆ2วันครึ่งอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเขามีการยกย้ายแล้วไม่ได้ตำแหน่งพิเศษนะครับหรือว่าไม่ได้เกณฑ์อะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยกย้ายธรรมดาทั่วไปแต่คราวนี้นะครับวันที่15เนี่ย15ตุลาคมดาวจันทร์เนี่ยยกย้ายได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับเข้าสู่ราศีมีนนะครับไปทับนะไปกุมกันกับนะพระราหูด้วยนะครับนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า ราหูอมจันทร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าในแง่ของคู่ดาวนะครับซึ่งจะถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลขได้เนี่ยคู่ดาวเนี่ยก็คือเป็นคู่ดาว28นะครับเขาเรียกว่าคู่สมพลแปลว่าความสำเร็จแปลว่าการเงินจำนวนมากๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรื่องของตัวเลขแล้วมีลุ้นเลยนะครับในคลิปนี้นะครับเราถอดรหัสเลขยามนำโชคเนี่ยมันเป็นการถอดรหัสดวงดาวออกมาเป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแมนจึงมองว่าไหนๆเราเลข6เรามีเยอะแล้วนะครับรอบนี้นะครับโอ้โหจันเป็นเทวีโชคลองเลือกเลข2บ้างดีกว่านะครับเลขดาวย้ายจึงขอเลือกเป็นเลข2นะครับ ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์นะเลข2นะครับโดยถ้าท่านจะแผลงนะครับท่านสามารถแผลงเป็นเลข5ได้นะครับเป็นดาวพฤหัสบดีคู่ธาตุดิน นะครับก็แบบนี้แล้วกันเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยหมอแม่เป็นคนไม่ชอบให้เลขซ้ำนะครับเลขเบิ้ลเลขหามอะไรพวกนี้นะครับก็จะให้เลขที่มันแตกต่างกัน แล้วก็เราไปจับแพะชนแกะกันเอานะครับ ก็สรุปนะครับก็คือถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่16ตุลาคม2567นะครับได้แก่เลข462นะครับ462แล้วก็อันนี้คือชุดหลักนะครับชุดหลักเนี่ยถ้าท่านทุนทรัพย์น้อยนะครับหรือว่าไม่อยากลุ้นเยอะนะครับก็ใช้ชุดหลักไปเล่นนะครับงวดที่แล้วเนี่ยให้ไป356ชุดหลักก็เข้า65เลยนะครับ แต่ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองดูเพิ่มโอกาสนิดนึงนะครับลองเอาเลขชุดแผง มาลุ้นนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีทุนทรัพย์บริหารจัดการต้นทุนได้นะครับก็ชุดแผงเนี่ยก็คือ695นะครับนะชุดแผงนี่สวยๆเลยนะโอ้โหมาบนมาล่างงวดที่แล้วเลยนะโอ้โหนะครับแหมนะมาช้าไปนิดนึงนะครับ ก็ว่านไปตามดาวตามยามก็แล้วกันนะครับชุดแผง695ก็คือเลขวันนะเลขวันพุธคือเลข4แผงเป็น6นะครับ เลขยามเนี่ยนะครับยามศุกร์ครับยามศุกร์เนี่ยหมอแม่จะไม่แผงเป็น4อีกแล้วเพราะมันซ้ำนะครับเอาแผงเป็น9เลยนะเขามีทางเลือกอยู่นะครับเอาแผงเป็น9เลยแล้วก็เลข2เนี่ยเขาแผงได้เลข5อยู่แล้วนะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่16ตุลาคม2567นะครับถ้าท่านชื่นชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ลองเลือกจับคู่ลองเลือกซื้อเลือกเล่นดูนะครับตามดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านเองนะครับเขาเรียกว่า ก็บุญใครบุญมันแหละเรื่องแบบนี้นะครับหมอแมนก็ทำหน้าที่นะในสูตรเลขยามนำโชคก็จะจับมาได้เลข6ตัวนี้แหละนะครับแต่ถ้าใครบอกเลขเยอะไปก็เล่นเลข3ตัวชุดหลักก็ได้นะครับเอาละขอทุกท่านโชคดีก็แล้วกันขอให้จับตัวไหนก็มีโชคเฮงๆรวยๆกัน ทั่วหน้าเลยก็แล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ